เปิดตำราความหมายของไหว้มงคล ชุดโหงแซ ไหว้อาหารคาวความหมายมงคล ไก่ต้มทั้งตัว เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เป็ดพะโล้ ความสะอาด บริสุทธิ์ หมูบาแซ ชีวิตมั่งคั่งกินดีอยู่ดี ปลากระบอกจีน เหลือกิน เหลือใช้ กุ้ง ค้าขายดี ลูกค้าขาประจำเยอะ ชุดโหงก้วย ไหว้ผลไม้ความหมายมงคล ส้ม โชคดีมีแต่มงคล องุ่น ความเจริญงอกงาม กล้วยหอม กวักโชค กวักลาภ สับปะรด ดึงดูดสิ่งมงคลรอบตัว แอปเปิ้ล ความสันติสุข ชุดโหงวเปี๊ยะ ไหว้ขนมหวานให้ชีวิตหวานชื่นรื่นรมย์ ขนมเข่ง ชีวิตหวานชื่นราบรื่น ขนมเทียน แสงสว่างจากเทียนช่วยให้ชีวิตรุ่งเรือง ขนมจันอับ ความหวานของจันอาบช่วยทำให้ชีวิตราบรื่น ขนมเปี๊ยะ ความสามัคคีของครอบครัว ฮวกก้วย ช่วยทำให้ชีวิตเฟื่องฟู ครบของไหว้ถูกใจ ความหมายถูกต้อง ต้องที่กูเม่มาร์เก็ต